โอ้ยน้องมาหาถึงบ้านเลยเนาะ
พี่เอาร้อยหนึ่งเลย
ตั้งดีๆนะเจเดี๋ยวมันตกเด้อ
หมดเลย
ไหน
เอาร้อยหนึ่งเลยหมดเลยนะเดี๋ยวพี่เอาให้ผมอีก
โชคดีดวงดีด้วยครับ สองวันถูกหวยเลยเนาะ
ครับผม
อย่าเพิ่งดื้อ กินไปเรื่อย
ชื่อน้องชื่ออะไร
น้องชื่อวีโก้ครับ
วีโก้วีโก้
อ่าหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยอ๋อหนุ่มน้อย
ครับ เขาเป็นหนุ่มน้อยอยู่ห้าปีเอง
โอ้ยน่ารักจังห้าปีบอก
ครับผม
โอ้ น้องวีโก้นะคะ
พี่มีช่องเลยเหรอ
นี่สไตล์บุ๋มบุ๋ม
ตายบุ๋มบุ๋ม
ฝากเลยเด้อ
ผมผมว่าผมเคยได้ยินนะคุณคุณ
เหรอเคยเห็นไหมอ่ะ
ผมว่าคุณคุณอยู่นะ
เหรอ
สไตล์บุ๋มบุ๋ม
ใช่ใช่ใช่ อยู่สุรินทร์อำเภออะไรคะ
ผมอยู่ชุมพลครับ
ชุมพลอ๋อสไตล์
พี่ทำเกี่ยวกับอะไร
ก็ทั่วไปนี่แหละบ้านๆลงคลิปบ้าน
อ๋อแบบบ้านๆเลย
<laughs> ที่มันหวาน
ครับ
ๆไปเบิ้งให้แน่เด้อ
ครับผม
ครับน้อง ขอบคุณครับพี่สาวนะลูก
ค่ะ
เอาถุงให้สร้างเก็บมานำน้องน้องน้องเอาถุงให้สร้างเก็บมานำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะ
ถุงให้เจ้าให้สร้างมานำ
อ๋อ
เอ
โอ้ย
อะไรอะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
อ
สไตล์บุ๋มบุ๋ม
สไตล์บุ๋มบุ๋ม
เฮ้อมาสนุก
อ่าน่าล็อกไปแล้ว ผมสั่งไม่เก๊
ฮะ
อยู่ไร